อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ท่านอรรถพงศ์พลตรึกตรองที่เคารพยิ่ง กับผมนายสุวิทย์สวัสดิ์มูล ประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ในนามของคณะผู้จัดการประชุมสามัญประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอขอบพระคุณ ท่านดอกเตอร์อรรถพลตรึกตรอง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการประชุมสามัญ ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาดในวันนี้เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิด การประชุมสามัญประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
และพี่น้องเพื่อนครูตลอดทั้งบุคลากรผู้เกี่ยวข้อง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เมื่อกี้รับฟังรายงานผมเข้าใจว่าน่าจะฟังไปพร้อมกัน ก็น่าจะรู้แล้วว่าวัตถุประสงค์ที่ไปที่มาของการจัดประชุมครั้งนี้คืออะไร มีความคาดหวังเช่นไร ในฐานะที่เป็นประธานตรงนี้ก็ขออวยพรให้ความคาดหวังได้สำเร็จตามความคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดประชุมสามัญประจำปี ครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอเสียงปรบมือณบัดนี้ครับ
ครานี้แสนยินดีปรีดายิ่ง นับเป็นมิ่งมงคลอันยิ่งใหญ่ ผอ.เขตอรรถพลผู้เกริกไกร กำลังใจครูเราเฝ้าดูแล มาวันนี้ให้เราได้รับรู้ ข้อมูลสู่โอเน็ตทุกกระแส ครูตระหนักความสำคัญไม่ผันแปร รวมดวงใจพิชิตแน่สู่เส้นชัย ท่านนำเราก้าวเดินเจริญยิ่ง ดีทุกสิ่งคนชมสมสมัย เขตห้าเรามีผลงานที่เกรียงไกร จนใครๆมาดูงานผ่านสายตา รับคำชมจากผู้อื่นชื่นใจแท้ ท่านแน่วแน่พาเราเดินไปหน้า ทำให้ครูเขตห้าได้หน้าตา สุขอุราทำงานสรานรม ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณยิ่ง จากทุกสิ่งที่ได้รับช่างเหมาะสม ครูกุดกว้างโนนสะอาดขอชื่นชม น้อมนิยมสมญายอดผู้นำ ขอเรียนเชิญคณะครูทุกท่านปรบมือเพื่อขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ
ครูคือผู้สร้างสรรค์ ครูนั้นทำงานด้วยชีวิต ส่องสดใสทั่วธรณี ทั่วแผ่นดินผืนทองของแหลนไทย เสียงดังก้องทั่วท้องฟ้า ครูนั้นทำมาแล้วเนิ่นนาน เปรียบเรือน้อยคอยรับจ้าง เพียงนำทางฉุดคนข้ามฝั่งไป มีใครบ้างที่เห็น ความลำเค็ญของครูบ้านไกล